รุ่นนี้ผลิตเพียงแค่ สองร้อย คันเท่านั้นเองนะคะสำหรับ HYUNDAI Impressive ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งคันพิเศษรุ่นพิเศษแบบนี้นะคะ อยู่ที่ข้างหลังเราแล้วนะคะ คันนี้นะคะเป็น HYUNDAI Impressive นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ รายละเอียดนะคะ ด้านหน้านะคะ นี่เป็นโฉมของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ จะเป็นกระจังหน้าเพชรแบบนี้แล้วนะคะ อ่า มีโลโก้ Hyundai ตรงกลางนะคะ แต่ว่าต้องบอกเลยนะคะว่าตัว Impressive นะคะ จะต่างจากตัว Deluxe นะคะ เนื่องจากไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ อ่า แต่ไฟเหมือนกันค่ะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอก ด้านข้างนะคะ ยาง อ่า ล้อแม็กคนละลายกันนะคะ ล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ แล้วรุ่น Impressive นะคะ มีจะมีลวดลายนะคะ จะต่างรุ่น Limited นะคะ จะมีลวดลายแบบนี้ อ่า มีลวดลายแบบนี้นะคะ มีคิ้วด้านล่างแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะ ติดกันสาดมาให้แล้ว อ่า แล้วส่วนด้านหลังนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดจ้ะ แล้วก็เท่ๆแบบนี้เลย มีโลโก้ Impressive นะคะ ขับบนท้องถนนนะคะ เห็นโลโก้ Impressive เนี่ยสุดยอดเลยนะคะ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีกล้องมองหลัง แล้วก็ส่วนด้านท้าย เดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายดูนะคะ ด้านในนะคะ ไหนดูได้เลย ด้านในเป็นเบาะสีครีมนะคะ สีเบจนะคะ สามแถว อ่า แล้วก็คันนี้นี่มีโลโก้ Impressive นะคะ อ่า เป็นพรมดักฝุ่นนะคะ ตัวนี้นะคะ รถสวยกริบเลย นี่มาดู น็อตไม่ขยับเลยนะคะ ฟิล์มกรองแสงติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่า ภายในนะคะ นี่เดี๋ยวเราขึ้นไปดูไปนั่งบนรถกันนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ เบาะเป็นเบาะธรรมดานะคะ ตัวนี้ สตาร์ทรถนะคะ เลขไมล์นะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นหกร้อยหกสิบห้า กิโล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบนี้เพิ่มเสียงลดเสียงมี cruise control นะคะ อ่า มาดูวิทยุกันบ้างนะคะ จอนะคะ นี่เล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ ก็จะเป็นจอทัชสกรีนนะคะ เสียบ ยู เอส บี ได้ ซี ดี ดี วี ดี ได้นะคะ แล้วก็แอร์ด้านล่างตรงนี้เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ มีที่เสียบ ยู เอส บี แบบนี้เลย อ่า นี่ที่เขี่ยบุหรี่ที่จุดบุหรี่นะจ๊ะ เกียร์ออโต้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่วางแก้วอีกหนึ่งจุด แล้วก็ด้านบนนะคะ มาดูด้านบนกันบ้างนี่ ที่บอกว่าจะเป็นรุ่นพิเศษตัวพิเศษนะคะ ด้านบนนะคะ ก็จะมีหลังคานะคะ เป็นสลูปแบบนี้ อ่า เปิดปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งในฮุนไดนะคะ รุ่นอื่นนะคะ ไม่มีหลังคาซันรูฟนะคะ มีประตูไฟฟ้า มีกล้องรอบคันหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่า Impressive มีหลังคาซันรูฟแบบนี้ ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับใครนะคะที่กำลังหา HYUNDAI Impressive อยู่นะคะ คันนี้นะคะ น่าใช้งานมากๆนะคะ รถสวยนะคะ รถเจ้าของเดียวด้วยนะคะ แล้วก็นี่ รถเข้าศูนย์ตลอดเลยนะคะ เข้าศูนย์ครั้งสุดท้าย เจ็ดหมื่น โล อ่า รถสวยกิ๊บเลย แล้วต่อไปเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ ต้องบอกนะต้องบอกเลยนะคะว่า Hyundai Impressive นะคะ ประตูนะคะจะยังเป็นประตูธรรมดาอยู่นะคะ อ่าแต่เปิดปิดแบบนี้เปิดปิดไม่ยากนะคะ ด้านในอ่าเดี๋ยวดูด้านในโดยรวมก่อนดูภาพรวมก่อนนะคะ ด้านในนะคะเบาะนะคะ จะเป็นเบาะสีครีมนะคะ แต่ว่าตัว Impressive เนี่ย อ่าจะมีลวดลายที่เบาะแบบนี้ อ่า แล้วก็เบาะคู่หน้านะคะ หมุนได้ แล้วก็มีที่วางแขนแบบนี้ นะคะ อันนี้ก็คือคู่หน้า นะคะ ส่วนแถวสองแถวสามนะคะ หมุนไม่ได้อะไรไม่ได้นะคะ ไม่มีที่วางแขน ด้านหลังมีที่วางแก้ว แล้วก็ตัวนี้ อ่า Impressive จะไม่มีจอกลางนะคะ แต่ว่าจอนะคะจะมาอยู่ตรงนี้ หลังคานะคะเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดตรงนี้ดูก่อน อันนี้ open นี่มีหลังคาสลูปแบบนี้ด้วยนะคะ ทั้งด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังเลย อ่าเดี๋ยวเรากลับมาที่จอกันบ้างนะคะ จอนะคะนี่ก็จะเป็นจอทัชสกรีนแบบนี้นะคะ อ่าแอปพลิเคชันต่างๆได้หมดเลย Play Store นะคะ YouTube นะคะ หรือว่า Facebook อะไรใช้ได้หมดนะคะ จะดูหนังฟังเพลงนะคะ entertain ระหว่างการเดินทางนะคะ ได้หมดเลยนะคะ สามารถไปกันได้ทั้งครอบครัวนะคะอ่าไปกันได้ทั้งครอบครัว บรรทุกไปได้ทั้งคนนะคะ แล้วก็ของนะคะ แล้วก็มีความหรูหรานะคะ ภายในตัวรถดีมากๆนะคะ ต้องแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถฮุนไดหรือกำลังจะตัดสินใจอยู่นะคะ รถฮุนไดเนี่ยเป็นรถที่ใช้ดีมากๆจริงๆนะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ อ่ามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ มาดูที่ฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงเดิมเลยนะคะ นี่น็อตไม่ขยับไม่มีรอยแกะเลยนะคะ คันนี้นะคะ เป็นรถเดิมนะคะ เดิมจริงๆนะคะ เดิมที่มาจากโรงงานเดิมทุกจุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝาโปรงนะคะล้อแม็กหรือภายในภายนอกเดิมหมดเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะคันนี้ อ่าตอนนี้สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่ นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล ค่ะสำหรับ Hyundai Impressive ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ลดราคาจัดโปรโมชั่นนะคะ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังตัดสินใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถฮุนไดอยู่นะคะ ต้องบอกเลยนะคะ รถฮุนไดเนี่ยเป็นรถที่ใช้ดีมากๆนะคะ ใครที่กำลังสนใจนะคะ คันนี้นะคะ เอาไปเป็นตัวเลือกนะคะ ติดต่อกันเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ ของเราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อกันเข้ามาเยอะๆ เรามีบริการดีๆ และก็โปรโมชั่นอีกมากมายค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ